บทที่ยี่สิบสาม อูมาซาอิก สบตาภรรยาชาวอังกฤษที่สู้อุตสาห์ฝ่าวงล้อมคำซุบซิบนินทาของคนชาติเดียวกันกับเธอในเรื่องที่มาแต่งงานกับเขา แต่พวกอังกฤษบางคนเรียกว่าคนพื้นเมืองหรือเรียกขานอย่างดูแคลนในที จดหมายจากกราชฉบับนี้ส่งมาจากฮันสึ จดหมายที่เล่าเรื่องการเดินทางและเหตุการณ์ความเป็นความตายตลอดจนการพบปะอานิวอาลีคานมาอย่างละเอียดละออทีเดียว เขาและภรรยารู้จักบิดาของอานิว และพระสวามีของเบกุมปากีซาดีพอ สนิทสนมใกล้ชิดกับบุรุษทั้งสองผู้หาชีวิตไม่แล้วดีพอจะรับรู้เรื่องราวอันเป็นต้นเหตุสำคัญให้คนทั้งสองเคยร่วมมือกับพวกผู้ก่อการต่อต้าน อังกฤษ ด้วยวิธีการรุนแรง แม้จะชั่วระยะเวลาไม่นานนักก็ตาม หากเรื่องราวที่ฮันส์เล่าต่อในจดหมายว่า ก็ชวนให้อูมานึกย้อนหลังไปไกล ไกลถึงอดีตเมื่อหลายๆปีมาแล้วนั่นเลย พ่อของคิชันและพ่อของอานิวเป็นนักเรียนอังกฤษทั้งคู่ มีปริญญาจากเคมบริดจ์แต่ถูกทางบริษัทลดตำแหน่งและเงินเดือนให้ต่ำกว่าคนอังกฤษเพราะเป็นคนพื้นเมืองเธอคงจะจำได้นะ อูมาหันไปทางภรรยาอีกครั้งโต๊ะน้ำชาบ่ายวันนี้จะมีแขกมาร่วมโต๊ะด้วยสองคน เบกุมปาเกซาและธิดา แอนนานั่นแหละเป็นคนบอกให้รู้ว่า คงจะเรื่องจดหมายค่ะทรงห่วงลูกชายมากเหลือเกินคุณเองก็คงรู้มีคนชักชวนคิชันให้ไปเข้าร่วมกลุ่มกับพวกผู้ก่อการตั้งแต่เขาเพิ่งจะรุ่นรุ่น เพราะเรื่องนี้นะสิอูมานึก เรื่องราวที่ฮันสุบอกมาในจดหมายจึงน่าเป็นห่วงนัก อานิวคงจะเข้าอกเข้าใจคิชันนะคะฉันจำได้ว่า เขาก็พวักพะวงเรื่องเดียวกันกับคิชันเมื่ออายุเท่าๆกันนี่แหละ แอนนานั่งลงบนเก้าอี้ตรงข้ามกับสามี วันนี้เธอเตรียมขนมน้ำชาทั้งเค็มและหวานพร้อมพรัก ไม่ว่าจะเป็นแซนด์วิชไส้ไก่ขนมเค้กและผลไม้แล้วยังมีคุกกี้เนยที่อัดกระป๋องส่งมาจากต่างประเทศเพิ่มขึ้นมาอีกอย่าง เรื่องนี้อานิวคงช่วยได้มากไม่มีใครเข้าอกเข้าใจคิชันดีไปกว่าคนที่เคยรู้รสชาติการสบประมาทดูถูกดูแคลนกับตัวเองกับพ่อของตัวเองเท่าอานิวหรอก แอนนาทอดสายตามองสามีอย่างเห็นใจ อูมาพยายามใช้ชีวิตและทำงานในวิชาชีพอย่างสงบที่สุดเท่าที่เขาจะทำได้ ถึงอย่างนั้นก็ตาม คนอังกฤษที่มีนิสัยใจคอเย่อหยิ่งจองหองและโง่เขลาบางคนก็พูดจาดูถูกดูแคลนคนพื้นเมืองและประเทศซึ่งมีอันเป็นต้องตกอยู่ภายใต้การปกครองให้ได้ชอกช้ำบ่อยๆ สำหรับผู้ใหญ่ที่มีความรู้มีประสบการณ์กว้างขวางทั้งยังได้เดินทางไปศึกษาในต่างประเทศอย่างอูมา พอจะเปิดใจกว้างขวางและคิดได้ว่าคนอังกฤษนั้นก็เหมือนคนทั้งหลายในโลก นั่นคือมีดีมีเลวมีฉลาดมีโง่เขลาเบาปัญญาแต่คนหนุ่มสาวอารมณ์รุนแรงและมีอุดมการณ์ที่จะไล่ล่าพวกอังกฤษออกจากบ้านเมืองไม่สามารถยอมรับและเข้าอกเข้าใจในเรื่องนี้มากนัก และแอนนาก็ไม่ได้ปรักปรำหากมีความเป็นห่วงล้ำลึกอยู่ในใจเงียบๆห่วงคนชาติเชื้อเดียวกันห่วงคนพื้นเมืองที่เก็บกดความรู้สึกของคนที่ถูกประเทศมหาอำนาจเข้ามาปกครองบ้านเมืองเกี่ยวเก็บตักตวงทรัพยากรสมบัติของประเทศกลับไปบ้านเมืองของตัวเอง เบกุมเล่ามาทางโทรศัพท์ให้ฉันฟังค่ะ เธอเพิ่งจะเปิดเผยเรื่องนี้ที่ได้ยินมาให้กับสามีฟัง จดหมายจากคิชันยังไง อูมาผงกศีรษะนิดนึง ไม่ใช่ค่ะ เรื่องที่มีคนปาก้อนหินเข้าไปที่สนามหน้าบ้านของท่านมีจดหมายของพวกก่อการต่อว่าเรื่องที่ท่านส่งคิชันไปอังกฤษ ถึงอย่างนั้นเชียวหรือ สามีเธอขยับกายนั่งตัวตรงขึ้นมาทันทีทันใดค่ะ เห็นชานาดบอกมาว่ามีคำเตือนด้วย เตือนเตือนเรื่องอะไรกัน อูมาขมวดคิ้ว เรื่องที่พวกผู้ก่อการจะพยายามเอาตัวลูกท่านกลับมาช่วยงานทางนี้นะคะฉันคิดว่าคิชันคงจะไม่ได้เล่าเรื่องร้ายๆที่เกิดขึ้นให้ทรงทราบ รับสั่งว่าอย่างนั้นหรือ ก็ไม่เชิงหรอกค่ะ ชานาดว่าจะเอาจดหมายของคิชันมาให้ดูนะคะฉันคิดว่าคุณควรจะเล่ารายละเอียดต่างๆที่ฮันสึบอกมาทางจดหมายให้ทรงทราบนี่ท่านทรงสงสัยแบบนี้จะบิดบังอะไรก็ไม่สมควร สุขภาพท่านไม่ค่อยดี อูมาพึมพำ นั่นล่ะค่ะ ถ้าทรงสงสัยแบบนี้แล้วล่ะก็ แอนนากล่าวยังไม่ทันจบประโยค สามีเธอก็ลุกขึ้น รถสีดำเป็นมันปราบกำลังแล่นช้าๆมาตามถนนโรยกรวดข้างหน้า เบกุมปากีซาและชานาทพระธิดามาถึงแล้วนั่นเอง เธอรีบกระวีกระวาดลุกตามสามี อุมาหันมาทางภรรยาสบตากันแวบ แอนนาก็อ่านใจเขาได้ทันที เรื่องที่ฮันสึเล่าในจดหมายจำเป็นจะต้องทูลให้เจ้าหญิงทรงทราบมิใยว่าเขาจะห่วงกังวลในเรื่องสุขภาพของท่านเพียงใดก็ตาม อานิว อาลี คาน มองชายหนุ่มรุ่นน้องทั้งสองคนตรงหน้า อย่างนึกเอ็นดูอยู่ในใจ กริยาท่าทางของคิชันและไฮนริช ดูสนิทสนมกลมเกลียวกันเป็นอันดี เป็นความตั้งใจอย่างหนึ่งเหมือนกันที่เขานัดหมายหนุ่มทั้งสองในวันนี้ นัดจะพาไปเคมบริดจ์พาไปเที่ยวและหวังพร้อมกันไปแล้วว่าชีวิตความเป็นไปของชาวมหาวิทยาลัยที่นั่นจะมีส่วนหนุนเนื่องให้กำลังใจคิชันที่จะภาคเพียรพยายามก้าวต่อไปในการศึกษาจนถึงระดับปริญญาไม่หันเหไปในทิศทางอื่นอย่างที่มีผู้พยายามก่อนหน้านี้แล้ว ถ้าพร้อมก็ไปกันเลยเป็นยังไง อานิวพูดพลางก็สวมหมวกที่ถือไว้ในมือ วันนี้เราจะไปกันสี่คน มีใครไปด้วยหรือครับ ไฮนริชถามทันทีเหมือนกันขณะเดียวกันคนข้างๆก็เหลือบในตาคมกริบขึ้นมองบุรุษผู้มีอาวุโสกว่าอย่างเงียบๆฉันมีเพื่อนใหม่จะให้เธอสองคนรู้จัก อานิวยิ้มแย้ม เขาเพิ่งมาจากอินเดียเหมือนกันแต่ไม่ใช่คนที่นั่นหรอกนะมามานู่นแน่นั่งรออยู่ในรถนู่นฉันเพิ่งจะรับเขามาจากบ้านมิสซิสบาตันวันนี้เอง คิชันก้าวยาวขึ้น รถที่อานิวขับมาวันนี้เป็นรถมอริสที่เจ้าตัวอธิบายอย่างภาคภูมิใจในที รถนี่ใช้แล้วนะนะเพื่อนเขาขายต่อมาให้ฉันก็เลยซื้อไว้จะได้ไปไหนๆได้สะดวกมามามารู้จักจอร์จซะก่อน จอร์จหรือครับ ไฮนริชพึมพำเมื่อเห็นหน้าตาเจ้าของนามเต็มตา ซุ้มเสียงเขาบอกความประหลาดใจนักหนาพอๆกับสีหน้าสีตาของชายหนุ่มตาคมกริบที่ยืนจ้องจับมายังจอร์จนั่นเอง ก็จอร์จนะสิอานิวหัวเราะเหอะ เขาจะเป็นนักเรียนแฮโร่เหมือนกัน ความจริงภาษาอังกฤษของเขาก็ดีพอตัวอยู่แล้วแต่มิสซิสบาตันแนะนำให้เขาคุ้นกับอะไรอะไรรอบตัวซะก่อนถึงจะส่งตัวเข้าเรียน จอร์จ ไฮนริชยื่นมือไปสัมผัสมือชายหนุ่มรุ่นราวคราวเดียวกันกับเขาและคิชัน ชายหนุ่มคนนี้ ที่ชื่อจอร์จชายหนุ่มรูปร่างสันทัดผิวขาวเหลืองผมเผ้าตัดสั้นเกรียนจนดูเหมือนกับว่าเขาเพิ่งจะโกนหัวไปเมื่อไม่นานมานี้ จอร์จผู้มีใบหน้าค่อนข้างแบนรูปหน้ายาวในตารีดังเมล็ดอัลมอนด์จมูกโด่งเป็นสันตรงริมฝีปากบางเฉียบ ที่เมื่อพินิจกันนานๆแล้วเขาคนนี้ก็นับว่าเป็นชายหนุ่มหน้าตาสวยงามตามเผ่าพันธุ์ไม่น้อยเลย ดูเหมือนว่าจอร์จเองก็จะอ่านความรู้สึกของชายหนุ่มต่างชาติต่างภาษาสองคนที่อานิวแนะนำให้รู้จักได้ดีเช่นกัน คิชันและไฮนริชจึงเห็นในตาดำกลมในกรอบรูปรีเรียวของชายหนุ่มตรงหน้าส่งประกายสดใส มีรอยยิ้มแย้มฉาบฉายอยู่ที่นั่น ใครๆที่โรงเรียนประจำในอินเดียเรียกผมว่าจอร์จแต่ชื่อจริงๆของผมคุณสองคนคงต้องใช้เวลาออกเสียงและจำกันหน่อยละ ไฮนริชสบตาคิชันอีกครั้ง นั่นสินะ ก็นึกแล้วเชียวละว่าเขาคนนี้จะต้องมีชื่อยาวๆอ่านยากๆเฉพาะเนื้อเฉพาะตัวนอกไปจากชื่อจอร์จอะไรนั่น อย่างน้อยเขาก็ต้องเป็นคนจีนหรือไม่ก็ญี่ปุ่นไฮนริชคิดไปเรื่อยๆตื่นเต้นยินดีเสียเหลือเกินที่จะได้เพื่อนคนใหม่อีกคนนอกจากชายหนุ่มชาวอินเดียเชื้อสายราชวงศ์โมกุลที่พ่อกำชับกำชาให้ตามดูแลอย่างใกล้ชิดคนนี้ จังยิมปา กินเปล่า เสียงจอร์จเอ่ยชื่อเสียงเรียงนามของเขาช้าๆชัดถ้อยชัดคำทีเดียวเชียวแหละ จอร์จเป็นชาวธิเบต อานิวบอกเล่ารายละเอียดให้ฟัง ถ้านับกันแบบธิเบตครอบครัวเขาก็จัดอยู่ในครอบครัวขุนนางระดับที่สาม คุณพ่อผมเป็นรัฐมนตรีของคณะรัฐบาลปัจจุบันในลาซา พี่ชายคนโตของผม ปังคัดสัง เป็นผู้ว่าการอยู่ที่กีรง ส่วนพี่สาวผมอีกคนกำลังจะแต่งงานกับราชาแห่งภูฏาน พี่เขยผมเป็นผู้บัญชาการทหารบกของธิเบตที่ลาซา อย่างเซนล่าที่เป็นภรรยาเป็นพี่สาวคนหัวปีของผมเอง จอร์จอธิบายพลางก็ยกมือลูบท้ายทอยของตนเองเบาๆ นี่ถ้าผมยังอยู่ที่บ้านเมืองทางนู้นนะคุณนะ ผมก็คงมีผมเปียยาว แล้วก็สวมเครื่องรางทำด้วยทองคำแท้ได้ คนพูดหัวเราะเบาๆ เมื่อเห็นสีหน้าสีตาชายหนุ่มผู้จะเป็นเพื่อนร่วมร่วมโรงเรียน คุณพ่อผมส่งมาเรียนที่อินเดียตั้งแต่เล็ก จอร์จยังคงเล่าขานสืบไป สำหรับคนภายนอก ธิเบตยังเป็นนครลี้ลับ แต่คุณพ่อกับพี่ชายผมไปมาระหว่างอินเดียกับธิเบตบ่อยๆ ท่านก็เลยตัดสินใจส่งผมไปเรียนที่และโตที่อินเดียเป็นส่วนใหญ่ อ๋อ ไฮนริชพึมพำออกไปในที่สุด ขณะที่ชายหนุ่มข้างๆเขายังจับตามองและตั้งใจฟังนิ่งๆ ผมพยายามจะเข้าเรียนที่อีตันอย่างอานิว จอร์จหันไปทางเจ้าของรถมอริส บังเอิญอานิวอยากให้ผมมาอยู่ที่แฮโร่กับพวกคุณ ยังไงยังไงก็จะได้มีเพื่อน เลยไปถึงตอนเข้าเป็นนักศึกษาที่เคมบริดจ์ด้วยกันทีเดียว มามาไปกันเลยเป็นยังไง อานิวบอกชายหนุ่มรุ่นน้องทั้งสามคน เรายังต้องไปกันอีกไกล คุยกันในรถก็ได้จริงไหม คิชันก้าวขึ้นนั่งทางตอนหลังของรถมอริสพร้อมๆกับไฮนริช มีจอร์จหรือจางยิมปานั่งไปข้างๆคนขับ ถึงจะยังไม่ได้พูดคุยกันเป็นการส่วนตัว เขาก็รู้สึกไปแล้วว่าหนุ่มน้อยชื่อยาวเรียกยากคนนี้ คงจะเป็นเพื่อนที่ดีพอๆกับไฮนริชนั่นเลย